สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนะคะนางสาวกมลชนกมณีน้อยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องละครชาตรีนะคะ ละครชาตรีนะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ แล้วก็เป็นละครที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าละครชนิดอื่นๆนะคะ ละครชาตรีนะคะ คล้ายกับละครเร่ของอินเดียนะคะ ที่ชื่อว่ายาตรีหรือยาตานะคะ ซึ่งแปลว่าการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ค่ะสำหรับ ช่วงนี้นะคะ ก็ขอตัดไปที่คุณธิตาพรได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิตาภรณ์ ยศสันเทีย ในสมัยโบราณละครชาตรีเป็นที่นิยมแพร่หลายทางภาคใต้ เรื่องที่แสดงจะนิยมเรื่องพระสุทนนางมโนรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาพรหงนะคะ สมัยรัชกาลที่ หก ยังมีผู้คิดนำเอาละครชาตรีและละครนอกมาผสมกันค่ะ เรียกว่าละครชาตรีเข้าเครื่องหรือละครชาตรีเครื่องใหญ่ค่ะ การแสดงเหล่านี้นิยมมาถึงปัจจุบันค่ะ และก็ยังนิยมมาใช้ในการแก้บนในสถานที่ต่างๆค่ะ ตัดไปที่คุณมนัสพันธ์สาธุพันธ์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ในสมัยโบราณ ใช้ผู้ชายเป็นผู้แสดงล้วน มีตัวละครเพียงสามตัว ตัวนายโรง ตัวนาง และตัวตลก แต่ในยุคปัจจุบันมักจะใช้ผู้หญิงเป็นผู้แสดงเสียส่วนใหญ่ ตัดไปที่ศิวกรค่ะ
การแต่งกายละครชาตรีในสมัยโบราณนั้นมักจะไม่สวมเสื้อเพราะว่าทุกตัวจะใช้ผู้ชายแสดง ซึ่งตัวยืนเป็นตัวที่แต่งกายดีกว่าตัวอื่น ก็จะนุ่งสนับเพลาโดยการแต่งกายในสมัยปัจจุบันจะแต่งกาย เครื่องละครสวยงามเรียกตามภาษาชาวบ้านว่า เข้าเครื่องหรือยืนเครื่อง เดี๋ยวขอตัดไปที่คุณแพรวาครับ
เรื่องที่แสดงในสมัยโบราณ ละครชาตรีจะนิยมแสดงเรื่อง จักรจักรวงศ์วงศ์ โดยเฉพาะเรื่องพระสุธนนางมโนรากับรถเสนาสิบสอง และยังมีบทละครชาตรีที่นำมาจากบทละครนอก ได้แก่ แก้วหน้าม้า สังข์ทอง ต้นกำเนิดสังข์ทอง เป็นต้น ขอตัดไปที่คุณนิติกรค่ะ
การแสดงเริ่มต้นจะต้องมีการทำพิธีบูชาครูเบิกโรง หลังจากนั้นปี่พาทย์ก็จะโหมโรงชาตรี การแสดงละครชาตรี ตัวละครร้องเอง ไม่ต้องมีต้นเสียง ตัวละครที่นั่งอยู่ที่นั่น ก็เป็นลูกคู่ไปในตัวการแสดง ตัดไปที่คุณกัญญารัตน์ค่ะ
ดนตรี วงดนตรีปี่พาทย์ที่ประกอบการแสดงนั้น มีปี่สำหรับทำทำนองหนึ่ง โทนสอง กลองเล็กสอง และฆ้องหนึ่งคู่ แต่ละครชาตรีที่แสดงกันในกรุงเทพนั้นมักจะใช้ม้าล่อ เพราะเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมา ขอตัดไปที่คุณนวพลค่ะ
เพลงสมัยโบราณจะประพันธ์เป็นคนต้นกลอน และเป็นทำนองเพลงร่าย และปัจจุบัน มักมีคำว่า ชาตรี อยู่ในเพลงด้วย เช่น ร่ายชาตรี ร่ายชาตรีกลับ รำชาตรี ชาตรีพัทลุง เชิญต่อที่คุณวิไลรัตน์ สะสูงเนิน
สวัสดีค่ะดิฉันวิไลรัตน์ส่วนสถานที่ของละครชาตรีนะคะ ก็จะเป็นกลางแจ้งหรือว่าที่บ้านหรือว่าจะเป็นที่ศาลเจ้าก็ได้นะคะ ส่วนเครื่องประกอบก็ไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะคะ หรือว่าจะไม่มีฉากเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าสถานที่แสดงควรจะมีเอ่อหลังคานะคะ เอาไว้กันแดดหรือว่าฝนค่ะ ขอบคุณค่ะ